ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าทำอะไรก็เหนื่อย พูดอะไรก็เหมือนไม่มีคนฟัง แต่ในใจลึกๆรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรเปลี่ยนได้สิ คลิปนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ ดวงลัคนาราศีเมษเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดือนแห่งการกลับมาเอาคืนชีวิต ทั้งงาน เงิน ชื่อเสียง และเสน่ห์จากคำพูดของคุณเอง คนลัคนาราศีเมษเดือนนี้ ดาวประจำตัวของคุณโคจรอยู่ในภพสุภะ แปลตรงตัวเลยคือ ผู้ใหญ่เมตตา คนมีอำนาจมองเห็นคุณ ใครทำงานประจำ มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง หรือถูกโยกไปในตำแหน่งที่ดีขึ้น ใครทำธุรกิจจะเริ่มคิดการตลาดใหม่ ช่องทางใหม่ แนวทางใหม่ ถึงเงินจะช้า แต่ไม่หาย และจะมาเป็นก้อน เดือนนี้ทุกคนต้องใช้ปาก ใช้วาจา ใช้การเจรจา แนะนำอย่างยิ่ง สีผึ้งอสุรินทราหู สุริยันจันทรา เป็นสีผึ้งเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์จากคำพูด เจรจาราบรื่น ค้าขายปัง ใช้ทาริมฝีปากก่อนออกจากบ้าน ก่อนคุยงาน ก่อนปิดดีล ใช้ไปเรื่อยๆ จนเห็นผลจริงในชีวิต เรื่องงานบอกเลยว่าไม่มีคำว่าตกงาน ถ้าใครกำลังหางาน สมัครได้ทั้งเดือน แต่ถ้าอยากได้งานก้าวหน้า ผู้ใหญ่สนับสนุน วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม คือช่วงทอง หลังจากนั้นงานจะหนัก เดินทางเยอะ ใช้แรง ใช้คำพูด แต่ผลตอบแทนคุ้ม การเงินของชาวเมษเดือนนี้ เหนื่อย แต่รวย ขายยาก ปิดดีลยาก แต่ถ้าปิดได้ ได้ก้อนใหญ่ ใครขายของ แนะนำเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้ง ขายยกล็อต ขายจำนวน จากที่เคยขายแสนเดียว เดือนนี้มีลุ้นสองแสน สามแสน แต่ช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม อย่าเจรจาเรื่องเงิน อย่าต่อรอง เรื่องความรักของชาวเมษบอกเลยว่า เนื้อหอมจัด คนโสดจะมีคนเข้ามาหลายคน เลือกยาก ปวดหัวนิดหน่อย คนที่เข้ามามักจะตำแหน่งดี ฐานะดี หรืออายุมากกว่า ถ้าคบช่วงนี้มีเกณฑ์คบนาน แต่ระหว่างช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ อย่าเพิ่งรับใครใหม่ อีกหนึ่งสิ่งที่แนะนำสำหรับคนลัคนาราศีเมษ เหรียญเทพพระราหูทรงครุฑเป็นวัตถุมงคลที่เชื่อกันว่าเปลี่ยนดวงร้ายให้กลายเป็นดี เสริมบารมี เสริมโชคลาภกันอุปสรรค เหมาะมากสำหรับช่วงที่งานหนัก เงินก้อนใหญ่ ต้องตัดสินใจเยอะ ถ้าคลิปนี้ตรงกับชีวิตคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ใครอยากเสริมดวงด้วยสีผึ้งหรือเหรียญเทพพระราหู กดสั่งในตะกร้าหรือหน้าโชว์เคสได้เลยครับ ขอให้เดือนนี้พูดดี ดวงดี เงินดี และสำเร็จครับ